สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยเป็นกันบ้างหลังจากที่ได้ดู spoil patch อัปเดตไปแล้ว มันก็เป็นไปตามธรรมเนียมของเกม คือมันจะมีขุนพลเข้ามาใหม่อย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วตัวที่เข้ามาก็ไม่ได้ผิดไปจากการคาดการณ์ด้วยนะ ตัวนั้นมีชื่อว่า มารดาแม่หมอเรียกขวัญ หรือเรียกสั้นๆก็คือคุณยายนั่นแหละ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแบบเราๆเนี่ย เราก็จะรู้ดีว่าคุณยายเก่งไหมดีไหม แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ล่ะ ที่เขาไม่ได้รู้ลึกรู้จริงแบบพวกเรา เขาก็จะเกิดการตั้งคำถามในหัวขึ้นมาว่า ดีไหม ถ้าสมมุติว่าสุ่มได้แบบเนี้ย มันคุ้มไหมที่จะเลี้ยงในระยะยาวๆ ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากตัวหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปใช้งานในคอนเทนต์ไหน ดูจาก skill แล้วก็ status มันไม่ได้น่าเกลียด ถามว่าเป็นขุนพลระดับสูงไหม ไม่ เป็นระดับต่ำเตี้ยเรียดินไหม ก็ไม่ อยู่ในสถานะกลางๆ คือพกพาไปไหนก็ไม่ได้น่าเกลียด และหลังจากที่ขุนพลตัวนี้นะ จุติสองเมื่อไหร่ เขาจะมีความแตกต่างแบบชัดเจนมาก นี่คือร่างจุติสองของเขา หลายคนเห็นแล้วก็ตกใจว่า เอ้า มันใช่ตัวเดียวกันไหมกับยายแก่ๆเมื่อกี้ <laughs> นี่คือตัวเดียวกันนะทุกคน <laughs> หลังจากจุติสองแล้วเขาจะมีความสาวแล้วก็สวยมาก ผมคิดว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าคนเก่งฟ้าประทาน คนนี้มีชื่อว่าคุณยายเกณฑ์ไข่ เขาเป็นยายแก่ๆคนหนึ่งนี่แหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเร่งพลังของเขาเนี่ยไปจนถึงขีดสุด เขาจะกลับไปเป็นสาวอีกหนึ่งครั้ง และพละกำลังความสามารถก็จะทวีคูณขึ้นเป็นเท่าตัว มันก็เลยแบบประจวบเหมาะพอดีกับขุนพลตัวเนี้ย ผมคิดว่าผู้พัฒนาเกมต้องได้ต้องเป็นแฟนคลับของคนเก่งฟ้าประทานแน่ เขาเลยเกิดแรงบันดาลใจให้ทำขุนพลตัวนี้ขึ้นมา แล้วยายเนี่ยเป็นขุนกาชาลำดับที่สองของเกมนะ ตอนนั้นตัวแรกเนี่ยก็คือบุญเอง หลังจากเขาทำบุญเองออกมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จมากมาย คนแบบทยอยแบบต้องมีให้ได้อะมันก็เลยสร้างกำไรให้บริษัทเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะช่วงนั้น แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเล็งเห็นไปอีกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราสร้างตัวละครขึ้นมาเพิ่มแบบเนี้ย มันก็จะเพิ่มรายได้ให้กับบริษัท เขาก็เลยคิดค้นตากับยายขึ้นมา แล้วตอนนั้นที่ยายเข้ามามันเป็นอะไรที่ว้าวมาก เพราะเขามี skill ใหม่ที่มีชื่อว่าน้ำแข็งจับสามเป้า ตอนนั้นที่เราใช้งานมันมีใครมันมีแค่ซุนอี้จางหงสือกวางหยวนจี้หลิง ที่มี skill แช่ แล้วสวินชัยจุติสองยังไม่ได้มีนะ การจับแช่สามเป้ามันก็เลยเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วขุนพลตัวเนี้ยขายดีโคตรโคตร แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า skill เนี้ยมันจับได้แค่สอง turn คือ turn ที่ออกไปจับ แล้วก็ turn ถัดไปหลังจากนั้นก็จะหลุด เพราะฉะนั้นการเลี้ยงยายเนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราเลี้ยงยายได้แค่สายเดียวก็คือสายไวเท่านั้น เพราะถ้าคุณช้ากว่าคู่ต่อสู้แล้วเขาออกตัวก่อนเนี่ยแล้วคุณไปจับเขาได้ทีหลังมันไม่มีประโยชน์เลยนะ skill ตัวเนี้ยเพราะ turn ถัดไปเขาก็จะหลุด ออกจากการแช่ ถ้าเราดู status ด้านซ้ายเนี่ย ยายมีข้อบกพร่องอยู่อย่างเดียวก็คือค่าความไวที่มันต่ำมาก ผมต้องใช้คำนี้นะว่าต่ำจริง ปกติถ้าเป็นขุนที่เราจะต้องใช้งานในสายว่องไวเนี่ย ที่เป็น skill ป่วนแบบเนี้ยมันจะต้องมีค่าความไวที่เกินหกสิบขึ้นไป อันเนี้ยถือว่าต่ำมากห้าสิบเก้า แต่ถึงจะต่ำมันก็ยังมี skill ที่ชดเชยมาอีกหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill นี่ไง อัญเชิญวารี แต่ patch อัปเดตรอบนี้หลายคนก็บ่นว่าเมื่อไหร่เหยาเหยาเนี่ยจะเอา skill จิตเข้ามาให้พวกเราได้ใช้กันเขาบอกว่าอีกแป๊บนึงนะก็ไม่รู้ว่าแป๊บนานขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าใครเปิดได้คุณยายเนี่ยขอให้เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยแล้วรอ skill จิตเข้าคุณก็ค่อยไปหาเพราะการจะหาจิตคุณยายได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะบอกเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลี้ยงคุณยายไปจนพร้อมเนี่ยเมื่อมี skill จิต มันก็จะแบบฟู ฟูเลย แล้วอย่าลืมนะว่า TSX เนี่ยมันมีระบบของ soul อยู่ ก็คือวิญญาณ เราสามารถที่จะหาวิญญาณขุนพลเนี่ย มาใส่ให้ได้ แล้ววิญญาณอะไรล่ะที่จะเหมาะกับยาย ถ้าให้ผมดูนะลำดับแรกสิ่งที่คุณจะต้องหาเลย ก็คือ skill ชุบชีวิต ผมคิดว่ายายควรมีชุบชีวิต เพราะว่าไหนๆก็จะบังคับเขาเล่นสายไวแล้วเนี่ย ถ้าเขามี skill ชุบชีวิตเพิ่มขึ้นมาก็น่าจะดีและหา soul ที่มีค่าความว่องไวเยอะๆเราจะดูได้ยังไงเราดูเนี่ยตรงเนี้ยค่าความว่องไวพยายามหาว่องไวที่มันโดดเด่นที่สุดมาใส่ให้กับยาย ยายก็จะได้ค่าว่องไวที่ มันมากขึ้น ก็จะลบข้อด้อยตรงนี้ไปแล้วเขายังมี skill หมู่อีกนะ เนี่ย skill เนี้ย ถามว่าแรงไหมมันก็อยู่ในระดับกลางๆแต่ว่าไปลุยหอลุยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถใช้งานได้ดีมาก เพราะสายไวถ้าเกิดเรามี skill หมู่เราก็จะออกตัวก่อนแล้วก็ให้เพื่อนที่เป็น damage เนี่ย ทำ damage ในส่วนที่เหลือ เหลือจาก skill หมู่เนี่ยทำงานไปแล้ว แต่ทีเนี้ย มันก็แบบ ถ้าเราพูดถึงการใช้งานจริงๆเนี่ย เราลองมาดูกันหน่อยไหม ผมมีโอกาสได้เลี้ยงยายเนี่ยจนเลเวลสองร้อยเลยนะ จากประสบการณ์การใช้งานผมถือว่าขุนพลตัวเนี้ยเป็นขุนพลที่ ดีมากๆอาวุธของเขา อ่ะพูดถึงอาวุธหน่อย อาวุธของยายเนี่ย อย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย ใส่เพื่อความสวยงามก็พอจากที่เขาเขียนเอาไว้ เขาบอกว่าหลบโดยอัตโนมัติเมื่อได้รับการโจมตีที่รุนแรง เท่าที่เคยทดสอบเวอร์ชั่นก่อนๆเหมือนจะหลบได้แค่สี่ครั้งแล้วก็จะหมดไป แต่ถามว่าเราจะสังเกตได้ไงว่าตอนไหนมันจะหลบได้หลบไม่ได้ คืออันนี้ก็เลยถึงบอกว่าอย่าไปคาดหวังใส่เพื่อความสวยงามก็พอทุกคน skill นี้บอกเลยว่ามันมันไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนว่าคุณจะหลบกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> คุณจะหลบได้ตาไหนอะไรแบบเนี้ยเผลอๆตายก่อนยังไม่ได้หลบด้วยซ้ำ <laughs> แต่เท่าที่ เคยทำข้อมูลไว้นะ เหมือนกับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดยายต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนั้นแหละเอฟเฟกต์ skill อาวุธถึงจะทำงาน ถ้าให้ดี รอคนที่ได้ยายเนี่ยแล้วให้เขาไปลองใช้ดู นะเอา skill อาวุธมาใส่หลังจากใส่ skill อาวุธแล้วก็จะมีวิบวับวิบวับแบบนี้แหละ คือมันสวยมากเนี่ยดูจากด้านหลังเห็นไหมทุกคน มัน มันไม่มีข้อติติงใดๆที่เราจะไม่เลี้ยงมันอะ <laughs> ถ้าเป็นผมที่เป็นสายเก็บขนที่มีความสวยงามแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> มีเลยผมจะพลาดคุณไปปั๊มตาอัญเชิญวาลีได้เลยคุณได้ใช้แน่ ยิ่งหลังๆขุนพลที่จะเข้ามามันเป็นขุนพลที่ศาสตร์ สถานะใส่กันล้วนๆถ้าคุณมีตาอัญเชิญมีคาถาอัญเชิญวาลีแบบนี้คุณจะได้เปรียบมาก ต่อให้ จุดด้อยของยาก็คือค่าความไวมันมันจะไม่ได้แบบไวมากแต่ก็มีโซนะโซวิญญาณที่สามารถมาปิดจุดข้อด้อยตรงนี้ไปได้ หลังจากนี้โซธาตุน้ำเนี่ยก็น่าจะขายดิบขายดี แต่ว่าโซที่มีแช่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หาฟื้นคืนชีพกับหาสุดยอดการรักษาไว้ก็ได้น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไร เราก็ลองไปดูว่าเอ๊ะ เนี่ย อันนี้จากประสบการณ์จริงเลยนะผมเลี้ยงจนเลเวลสองร้อยแล้วก็ลากไปจุติสองได้ status point มาสามสิบห้า point ถ้าเกิดจะคลิกไปดูเนี่ย เท่าที่ผมได้มีการลองนะลอง test คุณยาย เขา จะลง status ป้องกันเป็นหลัก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ย อันนี้คือ status ขั้นพื้นฐานของยายหลังจากจุติสองมาแล้ว เห็นไหมพออัพดาวเนี่ย มันจะไปลงป้องกันเป็นหลัก มันไม่ได้ลงไวลงปัญญาเป็นหลักนะ มันก็เลยแบบ เออ ถ้าเลี้ยงในระยะยาวๆก็น่าจะดีแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ยังไงรอไปลุ้นกันแล้วกัน ตอน patch อัปเดตมาว่าเราจะเปิดได้ไหม คุณยายแม่หมอเรียกขวัญขอให้ทุกคนโชคดี ไปแล้ว บ๊ายบาย